สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว KSR PRO นะครับ มีคลัทซ์สตาร์ทมือนะครับ สีดำนะครับ นี่เครื่องดีสีสวย ให้ดูสภาพรอบๆนะครับ แผ่นป้ายทะเบียนมีนะครับ ผมถอดออกทำความสะอาดนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ภาษี67นี่นะครับ นี่ ถังไม่มีบุบนะครับ ไม่มีบุบ ไมล์วิ่งไป 31,000 นะครับ ไฟระบบไฟใช้ได้หมดนะครับ ออกทุกจุดไฟหน้าปัดใช้ได้หมดนะครับสตาร์ทมือ เครื่องเดินนิ่มๆเลยนะครับ ไฟหน้า สูงต่ำสูงต่ำ ไฟเลี้ยว แต่ ไฟท้าย นี่นะครับ ใครสนใจติดต่อนะครับ 38 ไบนะครับ 092-761-2838 ขอบคุณครับ